สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายคลิปพิเศษนะคะ ดาวศุกร์ได้มีการย้ายเข้าสู่ราศีมีน ส่งผลอย่างไรกับชาวเมษบ้าง คลิปนี้ก็เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้น ดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะ หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ สำหรับชาวเมษนะคะในทางโหราศาสตร์ไทยค่ะ ตั้งแต่ช่วงวันที่ สอง ถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะเป็นช่วงเกือบเกือบหนึ่งเดือนนะคะ ที่ดาวศุกร์เนี่ยจะได้มีการย้ายเข้ามาสถิตที่ราศีมีน ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดนะคะ เป็นตำแหน่งที่ดีมาก แล้วก็อยู่ในเรือนชะตาที่เรียกว่าเรือนวินาศของชาวเมษนะคะ ในเรือนวินาศเนี่ยมีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่ต้องระวัง เหมือนกับเรือนอื่นๆนะคะ อธิบายในเรื่องของการที่ดาวศุกร์เนี่ยเป็นมหาอุดก่อนนะคะ คราวนี้ต้องบอกว่าดาวศุกร์เนี่ยมีตำแหน่งที่ค่อนข้างเข้มแข็งมาก มหาอุดคือสูงเด่นเป็นสง่า ดาวศุกร์คือดาวเสน่ห์ ดาวแห่งความรักนะคะ ดาวแห่งศิลปะ บันเทิงต่างๆนะคะ แล้วก็อารมณ์ความรู้สึกด้วยนะคะ ในเรือนวินาศเนี่ย ต้องบอกว่าถ้ามันจะเกิดเรื่องอะไรที่ไม่โอเค ส้มมองว่ามันไม่ได้เยอะ มันไม่ได้เยอะเพราะดาวศุกร์ แต่มันอาจจะเยอะเพราะดาวอื่น เพราะว่าณตอนนี้มีดาวเยอะมากที่อยู่ในเรือนวินาศชาวเมษ แต่ถ้าเป็นดาวศุกร์เดียวๆเนี่ยบอกเลยว่าอาจจะไม่ใช่เพราะเขา เพราะเขาเป็นดาวดีนะคะ แล้วได้ตำแหน่งดีด้วยนะ ในเรื่องของใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับออนไลน์ โดดเด่นมาก ต้องบอกแบบนี้นะนะคะ ใครที่ทำงานออนไลน์ อินฟลูเอนเซอร์ ดารานักแสดง งานฟรีแลนซ์นะคะ ต่างๆ งานสื่อ โฆษณาประชาสัมพันธ์เทคโนโลยี ดี การใช้เสน่ห์ ถ้าคุณใช้เสน่ห์ให้เต็มที่ บอกเลยว่าดีมากๆ จะได้รับโอกาสใหญ่ เสน่ห์ดึงดูดผู้อุปถัมภ์ ผู้ที่จะมาจ้างงานคุณ ปรับตำแหน่งให้กับคุณ ใครทำงานเหล่านี้มีการได้ปรับตำแหน่งหรือเป็นในเรื่องของการดีลกับเจ้าใหญ่ๆ ได้แน่นอน ใช้เสน่ห์ให้ดีนะ ใช้คำพูดให้ดีนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดเลยนะคะ ใช้คำพูดให้ดีทุกอย่างโอเค อืม ต้องบอกแบบนี้นะ อารมณ์ความรู้สึกของชาวเมษในช่วงเมษาทั้งเดือนเนี่ย อาจจะรู้สึกไม่ค่อยอยากออกจากบ้านเลยแหละ เพราะว่าดาวศุกร์อยู่ในเรือนวินาศจะรู้สึก introvert ขึ้นมาทันที นะคะ จะไม่อยากออกไปไหน อยากมีโลกส่วนตัวสูงๆ มันอาจจะความรู้สึกมันอาจจะเริ่มตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะ เออ นะคะ สิ่งที่ต้องระวังก็มีในเรื่องของพวก อารมณ์เราเอง ที่อยากจะมีโลกส่วนตัวมากๆ หรือในเรื่องความรักที่ต้องระวัง ความเปราะบางนะคะ มันมีเรื่องเงินด้วยเพราะว่าดาวศุกร์มาจากเรือนการเงินของคุณ มาจากเรือนหุ้นส่วนคู่ครอง นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยว่าต้องระวังความสัมพันธ์ที่จะมีความเปราะบางหรือมีในเรื่องของหุ้นส่วน บางคนที่อาจจะเอาเปรียบคุณหรือมีการแบบไปคนละทิศทางกันไปในช่วงนี้ นะคะ โดดเด่นในเรื่องนี้ เรื่องเงินต้องระวังมีคนมาเอาเปรียบ ต้องระวังการโดนหลอกโดนโกงโดยเฉพาะนะ ถ้าเป็นชาวเมษนี่ต้องระวังโดยเฉพาะ ออนไลน์ การโดนหลอกโดนโกงออนไลน์นะ เพราะวินาศคือออนไลน์เนาะ การเงินดาวการเงินไปอยู่เรือนวินาศอะวินาศออนไลน์ต้องระวัง การถูกหักหลังในเรื่องเงินเรื่องทอง นะคะ โดดเด่นสุดคือเรื่องออนไลน์ แต่คนปกติก็ ก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ต้องพิจารณาให้ดีนะ เวลาจะทำธุรกิจธุรกรรมอะไรนะคะ ในเรื่องเงินนะดูให้ดีนะ อ่ะมาดูกัน จากไพ่กันบ้างนะคะ เมื่อดาวศุกร์อยู่ในเรือนนี้ ส้มจะบอกคุณว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย ชาวเมษมีเกณฑ์ใช้เงินเยอะนะ Wheel of Fortune ไปกับเงินกับการซื้อขายกับการลงทุน แล้วบางทีถ้าไม่ได้ทำสัญญาคุณระวัง นะคะ ถ้าไม่ได้ทำสัญญา มีการเบี้ยวได้นะ ไม่มีเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรนี่ แทบจะเรียกได้ว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดนโกง การให้ใครยืมเงินจำนวนมากเกินไป การเอาเงินไปลงทุนหรือซื้ออะไรก็ตาม ถ้าจ่ายก่อนเป็นจำนวนมากแล้วยังไม่มีเอกสารอะไร ที่มันเป็นการแสดงว่ามีสัญญาในการซื้อขายนี่ให้ระวังเลย นะคะ ให้ระวังโดนโกง อ่ะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ เอ่อ ระวังในเรื่องของความโลภหรือความที่อยากได้เงินเยอะมากๆในช่วงนี้ ชาวเมษอาจจะอยากได้เงินก้อน แต่ต้องบอกว่าอาจจะมีคนปากหวานมา เหมือนเขารู้ว่าคุณอยากมี เอาจริงๆเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ เออ นะคะ เขารู้ว่าคุณอยากมี นะคะ แล้วก็มาทำทีเหมือนกับว่าไปลงทุนกับเขาสินู่นนั่นนี่ ให้เขายืมเดี๋ยวเขาให้ดอกเบี้ย อ่า นะคะ ระวังให้ดี ระวังให้ดีเลย นะคะ ระวังการโดนหลอกโดนโกง โดนโกงนะคะ จากความโลภของเราเอง ให้ ทำรายได้ทำอาชีพมีรายได้แบบในทิศทางที่เป็นปกติดีที่สุดนะ ดีที่สุดนะคะ ไพ่ใบนี้แสดงถึงสิ่งที่ดีก็คือความคิดสร้างสรรค์ งานอาหารและน้ำงานที่เกี่ยวกับศิลปะหรือความคิดสร้างสรรค์อันนี้ดีมาก ชาวเมษทำได้ดีมากและเกี่ยวกับดาวศุกร์ด้วยนะคะจะค่อนข้างที่จะเวลาที่มีเวลาที่ได้อยู่คนเดียวได้คิดอะไรคนเดียวเนี่ยโอ้ความคิดพุ่งกระฉูดเลย เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเอาเรื่องความสวยความงามหรือว่าหาเวลาที่ตัวเองจะได้คิด เพื่อพัฒนางานบ้างเนาะกลับมาอยู่แบบสันโดษมีสมาธิแบบนี้ค่ะมันจะทำให้คิดอะไรออก และเอาไปปรับใช้กับงานและทำให้มีเงินเข้าด้วยนะคะ ที่คุณจะต้องระวังมากคือชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันและชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลโดยเฉพาะชาวธาตุลมให้ระวัง นะคะที่เขาจะมาเอาเปรียบคุณได้นะนะคะ ส้มมองว่า ใครที่ทำงานตามปกติ ไม่หลงเชื่อคำหวานคน การรอคอยของคุณน่ะ มันจะมีความหมายมันจะมีคุณค่า นะคะไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ยคือไพ่ของการที่ เข้าใจแหละว่าคุณผ่านความลำบากมาก็เยอะ แต่การรอคอยครั้งนี้ของคุณมันจะมีคุณค่าเพราะหลังจากนี้มันจะมีเรื่องดีๆเข้ามาหาคุณในเรื่องงานแล้วก็เรื่องเงิน นะคะสิ่งที่คุณรอคอยนั้นจะมาถึง อืม ฝึกการรอนิดนึงอย่าใจร้อนนะทั้งเรื่องตำแหน่งเรื่องงานการดีลธุรกิจหรือว่าเรื่องเงินใจเย็นๆดีกว่า มีเอกสารมีลายลักษณ์อักษรค่อยเชื่อถือนะคะ มาดูกันในเรื่องโชคลาภนะคะโชคลาภคราวนี้ต้องบอกว่าดาวศุกร์นะคะเข้มแข็งมากแล้วก็เลขที่แทนดาวศุกร์ก็คือเลขหกนะคะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเลขหกเด่นมากนะคะ โชคลาภมาจากชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูผู้หญิงที่ทำงานเก่งมากๆเลย ที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะคะแล้วก็ ชาวกุมนะคะชาวราศีกุมเลยหรือว่าผู้หญิงที่แบบ มีชื่อเสียงก็ได้เป็นดารานักแสดงแบบนี้ก็ได้นะนะคะ เลขนำโชคนะคะได้ หกหนึ่งอ่าเลขหกก็มาจริงๆนะคะเลขนำโชคชาวเมษนะคะได้หกหนึ่งนะคะ ขอบคุณชาวเมษนะคะขอให้ชาวเมษทุกๆท่านนะคะ มีความก้าวหน้าสำเร็จในหน้าที่การงานร่ำรวยมีโชคลาภแล้วก็สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ